สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษแบบสุภาพหรือแบบเป็นทางการนะคะ ภาษาอังกฤษก็จะมีแบบ informal ก็คือไม่เป็นทางการและ formal แบบเป็นทางการค่ะ Ask ask ถาม ฝั่งสีน้ำเงินจะเป็นแบบไม่เป็นทางการนะคะ Inquire inquire สอบถาม Ask ถาม inquire สอบถาม เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ การใช้แบบเป็นทางการและแบบไม่เป็นทางการ She
Asked.
when her car ready. She
Asked.
when her car ready. เธอถามเมื่อไหร่รถของเธอจะเสร็จ She called to inquire when her car ready. She called to inquire when her car ready. เธอสอบถามว่าเมื่อไหร่รถของเธอจะเสร็จ ข้างบน ask แปลว่าถามเฉยๆ inquire สอบถาม Tell tell บอก Inform inform แจ้งให้ทราบ คำแบบเป็นทางการนะคะ เราสามารถใช้ในที่ทำงานได้ค่ะ การเขียนอีเมลนะคะ หรือการทำเอกสาร การพูดแบบเป็นทางการค่ะ Tell your sister to come in for dinner. Tell your sister to come in for dinner. บอกน้องสาวของเธอเข้ามากินข้าวเย็น ประโยคนี้คุณแม่น่าจะเป็นคนพูดนะคะ Please inform the customer that smoking is not permitted. Please inform the customer that smoking is not permitted. ช่วยแจ้งลูกค้าด้วยว่าไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่ Please inform the customer that smoking is not permitted. But แต่ However however อย่างไรก็ตาม ใช้กับประโยคที่แบบเป็นประโยคตรงกันข้ามนะคะ มีข้างหน้าแล้วก็แต่นะคะ I wanted to go shopping, but I didn't have any money. I wanted to go shopping, but I didn't have any money. ฉันอยากไปซื้อของ แต่ฉันไม่มีเงินเลย ก็คือประโยคข้างหน้าก็แบบเล่ามาปกติแล้วก็มาอยู่ตรงกลางก็มีคำว่าแต่อยากไปซื้อของแต่ฉันไม่มีเงิน เป็นตัวเชื่อมนะคะคำว่า but เนี่ยเป็น conjunction I wanted to go shopping, however, I didn't have any money. I wanted to go shopping, however, I didn't have any money. ฉันอยากไปซื้อของ อย่างไรก็ตามฉันไม่มีเงินเลย เวลาแปลก็จะแปลแบบซอฟต์ลงนะคะ สุภาพลง น่าฟังมากขึ้น Get get ได้ หรือได้รับ Receive receive ได้รับ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ I got your email yesterday. I got your email yesterday. ฉันได้รับอีเมลแกแล้วเมื่อวาน คำว่า got ก็คือเป็นช่องอดีตนะคะของคำว่า get เพราะว่าเรารับอีเมลแล้วเมื่อวานนะคะ I got your email yesterday. ฉันได้รับอีเมลแกแล้วเมื่อวานก็อาจจะพูดกับเพื่อนนะคะ I received your email yesterday. I received your email yesterday. ฉันได้รับอีเมลของคุณแล้วเมื่อวาน อันนี้อาจจะใช้ในที่ทำงานนะคะ I received your email yesterday. Bad bad เลว ไม่ดี ชั่วร้าย Negative negative ทางลบ เป็นในด้านลบนะคะ negative. You have a bad attitude. You have a bad attitude. แกมีทัศนคติที่ไม่ดี Bad attitude attitude แปลว่าทัศนคตินะคะ You have a negative attitude. You have a negative attitude. คุณมีทัศนคติในทางลบนะ ประโยคก็จะดูสุภาพดูซอฟต์ขึ้นนะคะ Seem seem ดูเหมือนว่า Appear appear ปรากฏว่า His car seems to have broken down. His car seems to have broken down. รถของเขาดูเหมือนจะพัง His car appears to have broken down. His car appears to have broken down. ปรากฏว่ารถของเขาน่าจะพัง Buy buy ซื้อ คำสุภาพที่ใช้ก็จะใช้ purchase purchase ซื้อ I buy some new shoes. I buy some new shoes. ฉันซื้อรองเท้าใหม่ แบบเป็นทางการก็คือ I purchased a new computer. I purchased a new computer. ฉันซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ Have to have to ต้อง Must must ต้องทำ สองคำนี้นะคะ จริงๆแล้วมีความหมายเหมือนกันก็คือต้อง แต่คำว่า must เป็นคำที่แบบ strong กว่า แข็งแรงกว่า คือจำเป็นจะต้องทำสิ่งนั้นจริงๆ ไปดูตัวอย่างประโยค I have to go to Bangkok tomorrow. I have to go to Bangkok tomorrow. ฉันต้องไปกรุงเทพพรุ่งนี้ I must get some sleep. I must get some sleep. ฉันต้องนอนจริงๆแล้ว คือไม่ไหวแล้วง่วง นอนน้อยนอนไม่พอจำเป็นจะต้องนอนจริงๆ End end จบ Finish finish เสร็จสิ้น Their marriage end in 2021. Their marriage ended in 2021. Their marriage ended in 2021. การแต่งงานของพวกเขาจบลงในปี 2021 The meeting should finish around 5 o'clock. The meeting should finish around 5 o'clock. การประชุมควรสิ้นสุดประมาณ 5 โมงตรง Lack lack ไม่มี หรือขาด Lack Deficiency deficiency ขาดแคลน Lack ไม่มี ขาด Deficiency ขาดแคลน She just lack of a little confidence. She just lack of a little confidence. เธอแค่ขาดความมั่นใจนิดหน่อย Confidence แปลว่าความมั่นใจ Many pregnancies suffer from calcium deficiency. Many pregnancies suffer from calcium deficiency. คนท้องจำนวนมากประสบกับการขาดแคลนแคลเซียม Pregnancy ก็คือคนท้องนะคะ Many pregnancies suffer from calcium deficiency. คนท้องจำนวนมากประสบกับการขาดแคลเซียม Live live อยู่ Reside reside อาศัยอยู่ I live in Bangkok. I live in Bangkok. ฉันอยู่ที่กรุงเทพ My family now resides in northern Thailand. My family now resides in northern Thailand. ครอบครัวของฉันอาศัยอยู่ที่ภาคเหนือของประเทศไทย ภาคเหนือของประเทศไทย Northern แปลว่าภาคเหนือนะคะ Sorry sorry ขอโทษ Apologize apologize ขออภัย We are sorry for any inconvenience. We are sorry for any inconvenience. เราขอโทษสำหรับความไม่สะดวก We apologize for any inconvenience caused. We apologize for any inconvenience caused. We apologize for any inconvenience caused. เราขออภัยในความไม่สะดวก ประโยคนี้อาจจะใช้แบบว่ารถไฟมาเลทหรือมีเหตุขัดข้องอะไรแบบนี้นะคะ จะใช้ We apologize for any inconvenience caused. ใช้ apologize แบบเป็นทางการจะสุภาพมากกว่าใช้ sorry ค่ะ ในการพูดแบบเป็นทางการนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดกันเองก็ใช้ sorry ค่ะ Check check ตรวจดูตรวจสอบ Verify verify ตรวจสอบยืนยัน ยืนยันเลขบัญชี ยืนยันชื่อนามสกุลอะไรแบบนี้นะคะ ใช้ verify I double checked all the doors before leaving the house. I double checked all the doors before leaving the house. I double checked all the doors before leaving the house. ฉันตรวจดูประตูอีกครั้งก่อนออกจากบ้าน Double ก็คือแบบสองครั้งนะคะ แบบสองครั้งสองเท่านะคะ Are you able to verify your account? Are you able to verify your account? คุณสามารถตรวจสอบหรือยืนยันบัญชีของคุณได้ใช่ไหม คือไปเช็คชื่อ เช็คนามสกุล เช็คที่อยู่ได้ใช่ไหม ตรวจสอบความถูกต้อง proof ใช่ไหม Help help ช่วย คำแบบเป็นทางการก็คือ assist assist ให้ความช่วยเหลือ หรือช่วยเหลือ She helps in the search. She helps in the search. เธอช่วยในการค้นหา The police arrived to assist in the search. The police arrived to assist in the search. ตำรวจได้มาถึงเพื่อช่วยในการค้นหา ใช้ assist ในประโยคแบบเป็นทางการค่ะ Think think คิด Consider consider พิจารณา I think she won't get the job. I think she won't get the job. ฉันคิดว่านางจะไม่ได้งานหรอก She's being considered for the job. She's being considered for the job. ผู้หญิงคนนั้นกำลังอยู่ในการพิจารณาสำหรับงานนี้ ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ กำลังอยู่ในการพิจารณา โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ไม่อยากพลาดคลิปสอนภาษาอังกฤษที่เข้าใจง่ายนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือไปกด follow กดไลค์ กดติดตามที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษ แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @59abc นะคะ Thank you for watching. See you soon. Bye.